สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Beam Chalida ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะบีมก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่กำลังฮิตกันตอนนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน TikTok หรือว่าใน Facebook นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของแบรนด์ thida นะทุกคน เป็นตัวนี้นะคะนี่คุ้นหน้าคุ้นตากันไหมคะ ที่มันจะเป็นอ่า body serum เป็นแบบ ออร่าไวท์ บอดี้เซรั่มนะคะ เป็น ครีมโลชั่นทาผิวนะคะ ที่ให้ความขาวแล้วก็เป็น sunscreen ในตัวนะคะ กล่องเขาจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน พอเราแกะออกมานะคะ มันก็จะเป็นขวดแบบนี้นะทุกคน ซึ่งขวดตัวนี้บีมก็ใช้ได้ประมาณเกือบเดือนแล้วนะ คือบีมซื้อมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภานะ ตอนนี้ก็ ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วนะ ก็เกือบจะถึงเดือนแล้วนะคะ บีมก็รู้สึกว่าเออแบบ มันยังหนักมันยังเท่าเดิมอยู่เลยอะ่ะ เออคือปริมาณของเขาคือให้มาเยอะมากๆเลยนะทุกคน ให้มาอยู่ที่ สามร้อยมิลลิลิตรนะทุกคน อ่าเรามารู้จักเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของตัวนี้กันเลยนะคะ บีมต้องอภัยด้วยนะคะ พอดีอ่าห้องข้างๆบีมเขาซ่อมห้องนะมันก็เลยแบบอาจจะมีเสียงอะไรรบกวนนิดนึงนะคะทุกคน ค่ะผลิตภัณฑ์ของ Aura White Body Serum ตัวนี้นะทุกคนที่มันเป็นให้ความขาวแล้วก็มีสารกันแดดในตัวนะคะ ก็คือเป็นครีมกันแดดด้วยนั่นเอง จะมีส่วนประกอบหลักๆเลยนะทุกคนก็จะมีประมาณเกือบเจ็ดตัวด้วยกันนะทุกคน ก็จะมีกลูตาไทโอนนะที่ช่วยเรื่องความขาวความกระจ่างใสของผิวเรานะคะ แล้วก็จะมี อ่า เอ เอช เอ นะทุกคน มันก็จะบอกไว้นะว่ามีอะไรบ้างนะทุกคน คนก็สามารถดูได้ตรงนี้เลยนะ ก็จะมี ดี เอช เอ เอ เอฟ เอ นะทุกคน แล้วก็จะมีวิตามินซี แล้วก็มีคอลลาเจนด้วยนะคะ เพิ่มความขาวของเราได้ด้วยนะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราดูนุ่ม แล้วก็ดู สุขภาพดีขึ้นมานะคะ และตัวต่อไปก็จะมีวิตามิน บี สาม นะ แล้วก็มีอะโลเวรา extract มีว่านมีสารสกัดจากว่านหางจระเข้ด้วยนะทุกคนทำให้ผิวของเราดูชุ่มชื่น แล้วก็ดูแบบไม่แห้งกร้านนะทุกคน ก็ถือว่า มีส่วนประกอบ มีส่วนผสมที่ค่อนข้างที่จะแบบมีประโยชน์ต่อผิวของเรามากๆเลยนะคะ ค่ะผลิตภัณฑ์ของ thida นะทุกคน ทุกคนคุ้นๆกันไหมว่ามันเป็นแบรนด์เดียวกับเซรั่มมหาดนะทุกคน มันเป็นแบรนด์เดียวกับเซรั่มมหาดนะ เดี๋ยว ที่บีมเคยรีวิวไปครั้งก่อนนะ ก็คือผลิตภัณฑ์เซรั่มมหาดก็เป็นแบรนด์เดียวกันกับของตัวนี้เลยนะทุกคน ก็คือแบรนด์ thida นั่นเองนะทุกคน วิธีใช้ของเขานะคะ ก็จะใช้บำรุงผิวกายเป็นประจำนะทุกคน ทั้งเวลาเช้าแล้วก็เวลาเย็นเลยนะ ถ้าใครสะดวกที่จะทาทั้งเช้าและเย็นก็สามารถทาได้เลยนะ ส่วนตัวบีมบีมทาทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะทุกคน ก็คือหลังอาบน้ำพอเราเซ็ตตัวหมาดๆเราก็สามารถทาได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนั้นจะเป็นตอนที่ผิวของเราอ่ะสามารถดูดซึม สารสำคัญดูดซึมโลชั่นดูดซึมครีมเข้าไปได้ดีมากๆเลยนะทุกคนก็สามารถทาตอนนั้นได้เลยนะคะถ้าใครแบบอยากจะทาแค่กลางคืนหรือว่าอยากทาแค่กลางวันก็ได้นะเพราะว่าตัวกลางวันก็จะเป็นครีมกันแดดด้วยทุกคนแค่ทาตัวนี้ก็จบเลยนะไม่ต้องทาครีมกันแดดซ้ำอีกรอบนะคะก็คือดีมากๆเลยทุกคนผลิตภัณฑ์บำรุงผิวตัวนี้นะคะเขาก็เขาก็บอกว่าเขาจะช่วยเรื่องฟื้นฟูผิวให้กระจ่างใสเนียนนุ่มขึ้นนะแล้วก็ช่วยลดจุดด่างดำตามร่างกายด้วยแล้วก็เผยผิวออร่าเรียบเนียนดูสุขภาพดีนะคะเดี๋ยวบีมจะมาทาให้ดูเลยนะว่าเราทาแบบเนื้อของเขาจะเป็นสีอะไรแล้วเวลาเราทาเราทาลงไปอ่ะสีของเราก็จะเปลี่ยนไปอีกเฉดหนึ่งเลยนะทุกคนเพราะว่ามันช่วยเรื่องอผิวขาวขึ้นนะคะที่เขาเขียนบอกเลยว่าเป็น whitening นะทุกคนที่เขาเขียนบอกว่าเออมันจะช่วยเรื่องปรับสีผิวของเราให้ดูขาวขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะบีมก็ใช้ประมาณเกือบเดือนแล้วนะทุกคนบีมก็รู้สึกว่าผิวของบีมก็ขาวขึ้นอยู่นะเออ เราจะมาดูกันเลยนะทุกคนว่าเนื้อครีมของเขาจะเป็นสีอะไรนะ เนื้อครีมของเขานะคะสอบเป็นสีขาวๆชมพูชมพูนิดนึงแบบนี้เลยนะคะจากนั้นเราก็จะทาลงแขนให้เพื่อนๆได้ดูเลย นี่นะทุกคนเราก็ทาให้ทั่วเลยนะคะ จะรู้สึกว่าครีมของเขาจะไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะทุกคนคือซึมเข้าไปในผิวของเราได้ไวมากๆเลยนะคะ ไม่ให้ความรู้สึกเหนียวเหนอะหนะเลยอะ คือแห้งไวมากคือทาเสร็จแล้วก็คือเสร็จเลยอะทุกคน อ่ะเราจะมาดูกันนะข้างที่ทากับข้างที่ไม่ทา เออมันก็สว่างขึ้นมาระดับหนึ่งนะทุกคน เออตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ก็ถือว่าโอเคนะคือทาแป๊บเดียวทาเมื่อกี้เลยอะ่ะก็ให้เพื่อนๆดูเลยนะว่ามันแบบเออไบรท์ขึ้นจริงๆนะทุกคนค่ะสีปากของบีมก็จะดูแบบ อ่าโดดเด่นขึ้นมานิดนึงนะคะเพราะว่าบีมใช้ของ อ่าไบรท์อะไรสักอย่างนี่แหละ ค่ะถ้าใครที่สนใจอยากจะลองใช้ ผลิตภัณฑ์ของ thida นะคะเป็นแบรนด์ thida เนาะของ Aura White Body Serum นะถ้าใครแบบยังหาซื้อไม่ได้ยังอยากจะลองมาใช้นะก็สามารถติดต่อได้ที่ line แอดตัวนี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวบีมจะทิ้ง ไลน์ ไว้ให้ทุกคนสามารถแอดไลน์แล้วก็ไปสอบถามกันได้นะคะราคาของเขานะถูกมากๆเลยนะคะราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะถ้าใครสั่งสองขวดก็ส่งฟรีไปเลยนะได้ของแถมด้วยนะคะหรือถ้าใครดูจากคลิปบีมนะแล้วแบบสั่งก็สามารถส่งฟรีให้เลยนะทุกคนสั่งแค่ขวดเดียวก็ส่งฟรีให้เลยนะคะ คือดีมากๆเลยนะถ้าใครอยากจะลองใช้ก็สามารถสั่งที่ line แอดที่บีมทิ้งไว้ให้ได้เลยนะคะราคาแบบ เป็นราคาที่เหมาะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ ช่วยทั้งเรื่องผิวขาวแล้วก็ช่วยทั้งเรื่องกันแดดกับผิวของเราได้ดีมากๆเลยนะปริมาตรของเขานะทุกคนก็ตามที่บีบอกไปนะก็คือสามร้อยมิลลิลิตรนะซึ่งให้มาเยอะมากๆเลยนะทุกคนขวดก็ถือว่าค่อนข้างที่จะยาวเลยนะ เออค่อนข้างที่จะแบบใช้ได้นานนะทุกคนใช้ประมาณแบบ ครึ่งปีเลยมั้ง อาจจะประมาณ สามสี่ เดือนได้มั้งประมาณนั้นเลยนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ถ้าใครสนใจนะคะสำหรับคลิปนี้บีมก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย